สวัสดีค่ะนักเรียน เนื้อหาในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนสาระเศรษฐศาสตร์เป็น อี พี สุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจ สังคมแห่งชาติฉบับตั้งแต่หนึ่งถึงฉบับปัจจุบันคือฉบับที่ สิบสาม ค่ะ แล้วเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกับเรื่องสหกรณ์นะคะ ในเรื่องแรกก่อนคือเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจนะคะ แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับแรกของไทยเนี่ยเริ่มใช้ตั้งแต่สมัยของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะคะ ซึ่งบุคคลนี้ได้รับฉายาว่าจอมพลผ้าขาวม้าแดงนะคะ ในสมัยนั้นเนี่ยนะคะเราเริ่ม เน้นถึงเรื่องของการขยายตัวทางเศรษฐกิจตั้งแต่แผนฉบับที่หนึ่งแล้วนะคะ แล้วลงทุนสิ่งก่อสร้างขั้นพื้นฐานคืออะไร ก็คือพวกเขื่อน พวกถนน พวกไฟฟ้าประปานะคะ ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่เจริญ สิ่งอื่นจะไม่เจริญนะคะ ก็เลยเริ่มสิ่งนี้ก่อน ในแผนฉบับที่สองค่ะ ก็ยังคงเน้นในเรื่องของการขยายตัวทางเศรษฐกิจ และเรื่องของการสร้างก่อสิ่งก่อสร้างขั้นพื้นฐานเหมือนกันนะคะ แล้วมีการพัฒนารัฐวิสาหกิจและองค์การส่วนท้องถิ่นนะคะ เพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจค่ะ อ่าทีนี้เรียนดูว่าอ่านอกจากมีการสร้างสิ่งก่อสร้างขั้นพื้นฐานแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีการส่งเสริมการพัฒนาชนบทนะคะ แล้วก็พัฒนาอุตสาหกรรมทดแทนการนำเข้านะเดียวกันปัญหาที่ตามมาจากแผนฉบับนี้ก็คือการกระจายรายได้ที่ไม่เป็นธรรมค่ะ การกระจายรายได้ที่ไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่นะคะ ในแผนฉบับนี้ค่ะ ทีนี้ในแผนฉบับที่สามค่ะ ในแผนฉบับที่สามนะคะ ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่สามนี้นะคะ เราเริ่มมาพัฒนาอุตสาหกรรมเพื่อการส่งออกค่ะ เราเริ่มมาพัฒนาอุตสาหกรรมเพื่อการส่งออกนะคะ อุตสาหกรรมส่งออกคุณครูอธิบายไปแล้วว่าเป็นสินค้าประเภทใดนะคะ ในแผนฉบับสามนอกจากนั้นเรายังส่งเสริมในเรื่องของการ ขยายตัวทางเศรษฐกิจยังเหมือนเดิมค่ะนะคะ แล้วพัฒนาชนบทก็ยังคงเน้นเรื่องนี้อยู่นะคะ ในแผนฉบับที่สามนะคะ ทีนี้ที่สำคัญคือในแผนฉบับนี้เนี่ยเราเริ่มมีการวางแผนครอบครัวสมัยก่อนโน้นเนี่ยนะคะ สมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ใครมีลูกเยอะคนนั้นจะได้รางวัล แต่ประชากรไทยเยอะขึ้นค่ะ อยู่ไม่ได้แล้วนะคะ เราต้องเริ่มมาวางแผนครอบครัวคือจำกัดการเกิดนะวางแผนการคุมกำเนิดให้กับประชากรนะคะ ในแผนฉบับนี้ค่ะ ต่อไปฉบับที่สี่ค่ะ ฉบับที่สี่เรายังคงมุ่งการพัฒนาโครงสร้าง ทางเศรษฐกิจให้ขยายตัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการปรับปรุงอุตสาหกรรมเพื่อการส่งออกให้ดีขึ้นนะคะในแผนฉบับที่สี่นะคะแล้วก็มุ่งขยายผลผลิตทางการเกษตรนะคะและเรื่องของการกระจายรายได้ในส่วนภูมิภาคให้มากขึ้นขณะเดียวกันในแผนฉบับนี้มีการพบน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยนะคะซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความจำเป็นมากนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ ต่อไปเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่ห้าค่ะในแผนฉบับนี้นะคะเรายังคงปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจนะคะในแผนฉบับนี้นะคะเรายังมีเน้นในเรื่องของการขยายตัวทางเศรษฐกิจให้มากขึ้นนะคะก็เลยมีปัญหาที่ตามมาคือเรื่องของความยากจนเพราะฉะนั้นในแผนฉบับนี้ที่เป็นสีแดงคือเน้นการแก้ปัญหาความยากจนมาตั้งแต่ฉบับที่ห้าค่ะทีนี้ต่อไปฉบับที่หกค่ะฉบับที่หกนั้นนะคะเรามีการออกแผนหลักการพัฒนาวิสาหเทคโนโลยีนะคะและพัฒนารัฐวิสาหกิจแล้วก็พัฒนาเมืองนะคะทีนี้เน้นการขยายตัวทางเศรษฐกิจนะคะและกระจายความเจริญสู่ภูมิภาคค่ะก็คือพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชนบทและกระจายความเจริญเข้าสู่ชนบทนะคะในแผนฉบับที่เจ็ดค่ะแผนฉบับที่เจ็ดนั้นเรามีแนวคิดในการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะยังคงรักษาการขยายตัวทางเศรษฐกิจให้เหมาะสมนะคะเน้นการกระจายรายได้สู่ภูมิภาคและชนบทค่ะเน้นเรื่องการขยายตัวเศรษฐกิจเหมือนเดิมนะคะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์คุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมค่ะที่นี้ต่อไปพัฒนากฎหมายรัฐวิสาหกิจและระบบราชการนะคะในแผนฉบับในช่วงปลายของแผนฉบับที่เจ็ดเนี่ยนะคะประเทศไทยเราประสบปัญหาเศรษฐกิจคือภาวะต้มยำกุ้งดิซีสค่ะทีนี้เรียนดูแผนฉบับที่แปดนะคะแผนฉบับที่แปดนี้มันออกขึ้นมาก่อนที่เราจะช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยนะคะแผนนี้ได้วางร่างไว้เรียบร้อยแล้วก็ยังคงยังไม่มีการแก้ปัญหาในเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจนะคะในแผนฉบับนี้เราเน้นพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ควบคู่กับสิ่งแวดล้อมค่ะเน้นพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ควบคู่กับสิ่งแวดล้อมนะคะคือยกระดับฝีมือแรงงานนะคะอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นพวกฝีมือระดับฝีมือแรงงานทั้งหลายอย่างเช่นพวกด้านด้านในเรื่องของทักษะอย่างเช่นทักษะการก่อสร้างนะคะทักษะพวกไฟฟ้าพวกอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ได้รับการยกระดับขึ้นมา แล้วการศึกษาภาคบังคับจะเพิ่มจาก เก้า ปีเป็น สิบสอง ปีค่ะ ในแผนฉบับนี้นะคะ ทีนี้ในแผนในช่วงปี สี่สิบ เป็นต้นมาเนี่ยนะคะ เราประสบปัญหาเศรษฐกิจต้มยำกุ้งดีซีส เพราะฉะนั้นในแผนฉบับที่ เก้า นะคะ เราเริ่มนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ทำไมมาใช้ล่ะคะ เหตุผลเพราะว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันจะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องของคนที่ตกงานกลับไปอยู่บ้านนะคะ เพราะฉะนั้นยังคงเน้นพัฒนาคนเป็นศูนย์กลางอยู่นะคะ แล้วก็เน้นฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังจากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ ค่ะ ทีนี้แผนพัฒนาฉบับที่ สิบ ค่ะ ในแผนฉบับนี้ยังเน้นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เน้นในเรื่องสังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน สร้างธรรมาภิบาลร่วมกันนะคะ ในแผนฉบับที่ สิบ ค่ะ ต่อไปแผนฉบับที่ สิบเอ็ด ค่ะ ยังคงเน้นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ คนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาเหมือนเดิมค่ะ แผนฉบับที่ สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปแผนฉบับ สิบสอง ค่ะนะคะ แผนฉบับ สิบสอง กรอบวิสัยทัศน์ของเอ่อแผนฉบับนี้ยังคงเน้นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาตั้งแต่ฉบับที่เท่าไหร่ละคะ เมื่อกี้ตั้งแต่ฉบับที่ เก้า เป็นต้นมาจนถึง สิบสอง ก็ยังคงเน้นอยู่นะคะ เอ่อพยายามพัฒนาประเทศให้เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วค่ะ ในแผนฉบับที่ สิบสอง นะคะ ปรับโครงสร้างประเทศไทยสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ค่ะนะคะ แล้วภายใต้ปรัชญามั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนค่ะ ในแผนฉบับ สิบสอง นะคะ มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนค่ะ ทีนี้ต่อไป แผนฉบับ สิบสาม ค่ะ เป็นแผนฉบับปัจจุบันนี้นะคะ แผนฉบับ สิบสาม นี้ยังคงเน้นพัฒนาตามหลักการเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเดิมค่ะ เน้นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเดิมนะคะ แล้วเป้าหมายในการพัฒนาจะมีเรื่องอะไรบ้าง การปรับโครงสร้างสู่เศรษฐกิจฐานนวัตกรรมค่ะ เศรษฐกิจฐานนวัตกรรมเนี่ยนะคะ ก็คือเพิ่มขีดความสามารถในเรื่องของการแข่งขันและการบริการสำหรับ ให้คนสามารถตอบสนองโจทย์พัฒนาของเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ ต่อไปการพัฒนาคนสำหรับโลกยุคใหม่ค่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย ก็คือพัฒนาทักษะความรู้และ ทักษะในเรื่องของพฤติกรรมต่างๆนะคะ ที่เป็นคุณลักษณะเหมาะสมกับโลกยุคใหม่ค่ะ ต่อไปค่ะ มุ่งสู่สังคมแห่งโอกาสและความเป็นธรรมค่ะ นั่นคือเอ่อพยายามลดความเหลื่อมล้ำนะคะ ทั้งในเรื่องของการแข่งขันในภาคธุรกิจนะคะ และความเป็นธรรมในสังคมค่ะ ต่อไปเน้นในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านการผลิตและการบริโภคไปสู่ความยั่งยืน นั่นก็แปลว่า ไปเริ่มปรับปรุงในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินะคะ การผลิตการบริโภคให้มีประสิทธิภาพ และก็แก้ปัญหามลพิษค่ะ ต่อไปค่ะ ยังสร้างความสามารถในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงและความเสี่ยงเพิ่มขึ้น เพราะอะไรคะ เพราะสมัยนี้นั้นมันมีในเรื่องของโรคระบาดเกิดขึ้นนะคะ และมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะคะ แล้วสร้างความพร้อมในเรื่องของการรับมือเข้าสู่สังคมสูงวัยค่ะนะคะ แสดงว่าคนไทยอายุยืนมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้คือเศรษฐกิจในตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่หนึ่งถึงสิบสามนะคะ ที่นักเรียนดูคำถามค่ะ ข้อหนึ่งถามว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับใดของไทยอัญเชิญปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เป็นแนวในการพัฒนา โดยระบุไว้ในแผนอย่างชัดเจนเป็นครั้งแรก ข้อนี้จะตอบเก้าแต่ถ้าเขาถามฉบับใดบ้างเน้นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตั้งแต่เก้ามานี่ใช้ถึงสิบสามนะคะ ต่อไปข้อสองค่ะ ข้อใดได้รับการบรรจุในแผนพัฒนาฉบับที่เจ็ดค่ะ กำหนดนโยบายประชากรอันนี้อยู่ในแผนสามใช่ไหมคะ ความเจริญเติบโตอย่างมีเสถียรภาพและการพัฒนาที่ยั่งยืน การวางแผนลักษณะจาก บนไปล่างสู่การกระจายในระดับ ภูมิภาคและพื้นที่ การพัฒนาสมรรถนะทางเศรษฐกิจเพื่อสนับสนุนการพัฒนาคนและคุณภาพชีวิตนะคะ พัฒนาบทบาทองค์กรประชาชนในท้องถิ่น เพื่อพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในแผนฉบับเจ็ดเป็นเรื่องของเสถียรภาพ นะคะ ของเศรษฐกิจค่ะ จะเป็นข้อที่สองค่ะ ต่อไปข้อสาม ข้อใดไม่ใช่สาระสำคัญที่เน้นไว้ในแผนพัฒนาสังคมชาติฉบับที่ หนึ่งถึงเจ็ด หนึ่ง ลดอัตราการเพิ่มประชากรพัฒนาที่ยั่งยืน ถ้าลดการเพิ่มประชากรมันจะเป็นแผนสามใช่ไหมคะ การพัฒนาวิทยาศาสตร์นะคะ การพัฒนาวิทยาศาสตร์เมื่อกี้บอกว่ามันเป็นแผนฉบับที่เท่าไหร่นะคะ ฉบับที่หกนะคะ การขยายตัวทางเศรษฐกิจ อันนี้มีมาตลอดอยู่แล้วนะคะ การเร่งรัดการขยายตัวทางเศรษฐกิจและการพัฒนาโครงสร้างในพื้นฐานทางเศรษฐกิจ การพัฒนาที่สมดุลและเชื่อมโยงทั้งคนเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการเมือง ที่ไม่ได้เน้นไว้ในแผน หนึ่งถึงแปด คือข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อนี้เขาถาม หนึ่งถึงเจ็ด สรุปร่วมกันเลยนะคะ ต่อไปนักเรียนดูเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงจะอยู่บนพื้นฐานของ สามห่วงและสองเงื่อนไขนะคะ สามห่วงคือห่วงอะไรบ้าง คือความพอประมาณนะคะ ความมีเหตุผลค่ะ ความมีภูมิคุ้มกันที่เพียงพอนะคะ และภายใต้ สองเงื่อนไขคือต้องมีความรู้คู่กับมีคุณธรรมด้วยค่ะนี่คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะทีนี้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นใช้ได้กับทุกอาชีพนะคะก็คือเรื่องของความประหยัดนะคะการใช้จ่ายไม่ฟุ่มเฟือยนะคะแต่ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นทฤษฎีใหม่นั้นมันจะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของภาคเกษตรกรรมนะคะซึ่งเขากำหนดวิธีการปฏิบัติในเศรษฐกิจ แบบทฤษฎีใหม่ไว้สามขั้นตอนนะคะคือเศรษฐกิจพอเพียงตามหลักทฤษฎีใหม่ขั้นตอนที่หนึ่งคือครอบครัวพอเพียงก็คือเอาที่ดินมาแบ่งเป็นสี่ส่วนก่อนนะคะสามสิบ สามสิบ สามสิบและสิบนะคะ ขั้นที่สองคือชุมชนพอเพียงคือตั้งสหกรณ์ขึ้นมาและขั้นที่สามคือชาติพอเพียงค่ะชาติพอเพียงคืออะไรก็คือจะต้องเอ่อนอกจากจะ มุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างความร่วมมือ ในชุมชนแล้วนะคะยังต้องสร้างความสัมพันธ์กับหน่วยงานด้านนอกค่ะนะคะอย่างเช่นธนาคารบริษัทขนาดใหญ่และสถาบันวิจัยค่ะ อ่าทีนี้นักเรียนลองดูคำถามคำถามจะค่อนข้างเยอะนะเศรษฐกิจพอเพียงนะคะข้อที่สี่ถามว่าข้อใดเป็นการประยุกต์ใช้ทฤษฎีขั้นที่สามตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหนึ่งกลุ่มแม่บ้านร่วมกันจัดตั้งเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนนั่นนี่เป็นขั้นสอง ข้อสองเกษตรกรในชุมชนร่วมกันจัดตั้งสหกรณ์การเกษตรนี่เป็นขั้นสองนะคะข้อสามอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านร่วมมือกันปลูกสมุนไพรเพื่อใช้ในการรักษาสุขภาพอันนี้เป็นขั้นหนึ่งอยู่ต่อไปผู้ใหญ่บ้านแนะนำเกษตรกรให้จัดสรรพื้นที่ เป็นสี่ส่วนคือสามสิบ สามสิบ สามสิบ สิบนี่เป็นขั้นหนึ่งนะคะข้อห้าสมาคมผู้ปกครองในชุมชนร่วมร่วมมือกับธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนยากจนเมื่อกี้คุณครูบอกว่าขั้นสามเนี่ยนอกจากจะพอเพียงระดับชาติแล้วเนี่ยนะคะยังต้องสร้างความร่วมมือระหว่างชุมชนกับวิสาหกิจอื่นๆนะคะตัวอย่างเช่นธนาคารบริษัทและสถาบันวิจัยเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จึงเป็นข้อห้าค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะถามว่าข้อใดแสดงให้เห็นถึงการประยุกต์ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงกับการดำเนินในภาคธุรกิจ ข้อหนึ่งบริษัทกมีโครงการปล่อยเงินกู้ให้กับพนักงานอัตราดอกเบี้ยต่ำเพื่อให้พนักงานนำไปกู้ ใช้ตามความต้องการข้อสองบริษัทขอขยายฐานการลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อรองรับการเปิดประชาคมอาเซียน โดยการกู้เงินจากต่างประเทศข้อสามประเทศคอพานักการเมืองท้องถิ่นไปเที่ยวต่างประเทศเพื่อเพิ่มโอกาสในการได้รับงานว่าจ้างจากภาครัฐ ข้อสี่บริษัทงอส่งเสริมพนักงานเข้าร่วมอบรมทั้งเชิงวิชาการและคุณธรรมจริยธรรมเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ในการทำงานอย่างสม่ำเสมอ ข้อห้าบริษัทจอมีนโยบายให้รางวัลพนักงานที่มียอดขายสูงสุดไม่เน้นการสร้างความปรองดองในกลุ่มพนักงานเพราะฉะนั้นการใช้นโยบายเศรษฐกิจพอเพียงก็คือข้ออะไรคะข้อสี่บริษัทงอส่งเสริมพนักงานเข้าร่วมอบรม เชิงวิชาการคุณธรรมเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ในการทำงานค่ะ ข้อที่ห้านะคะตอบสี่ค่ะ ต่อไปข้อที่หกค่ะชุมชนใด มีการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริชุมชนกปลูกพืชเลี้ยงสัตว์หลายชนิดในพื้นที่แล้วก็แบ่งปันผลผลิตระหว่างกันชุมชนขอเน้นการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเกษตรเช่นยาปราบศัตรูพืช เครื่องมือเก็บเกี่ยวผลผลิต ข้อสามชุมชนคอเลือกปลูกพืชตามราคาและความต้องการของตลาดโลกเพื่อเพิ่มรายได้นี่เศรษฐกิจเชิงเดี่ยวไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงนะคะข้อสี่ชุมชนงอทำการเกษตรโดยอาศัยความช่วยเหลือจากรัฐเป็นหลักเน้นการปลูกพืชที่มีการประกันราคาโดยไม่ปลูกพืชอื่นอย่างนี้ก็คือเศรษฐกิจเชิงเดี่ยวก็ไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงค่ะข้อห้าชุมชนจอส่งเสริมให้สมาชิกไปกู้เงินจากนายทุนมาขยายการลงทุนให้ขนาดใหญ่ นะคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของโลกจะดีขึ้นทีนี้ ในเศรษฐกิจพอเพียงนี่ก็ส่งเสริมให้มีการกู้เงินเหมือนกันแต่ต้องให้ เป็นไปตามอัตภาพนะคะหมายถึงว่าจะต้องให้พอชำระหนี้ได้ไม่ได้ส่งเสริมให้กู้จำนวนมากนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ที่เป็นไปตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงน่าจะเป็นข้อที่หนึ่งค่ะ นะปลูกพืชและปลูกพืชผักและเลี้ยงสัตว์หลายชนิดในพื้นที่เดียวกันและแบ่งปันกันนะคะต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะบุคคลใดเข้าใจแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงได้ถูกต้องเอกชัยซื้อของห้างสรรพสินค้าเมื่อห้างประกาศลดราคาสองสมบัติปลูกข้าวเลี้ยงไก่ปลูกพืชผักสวนครัวเองที่บ้านสามสมศรีซื้ออาหารกล่องสำเร็จรูปไว้กินเพราะความสะดวกสบายสี่นารีกินข้าวเย็นบ้านเพื่อนเป็นประจำเพราะประหยัดค่าใช้จ่ายห้าสินใจซื้อลิปสติกตามตลาดขายส่งราคาถูกแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงต้องเป็นข้อสองค่ะสมบัติปลูกข้าวเลี้ยงไก่ปลูกพืชผักสวนครัวเองที่บ้านค่ะคือต้องช่วยเหลือตัวเองได้นะคะพึ่งตัวเองได้แปดหลักการเศรษฐกิจพอเพียงจะใช้ได้เต็มที่ต่อเมื่อประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศปฏิบัติตามข้อใด ข้อหนึ่งใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดข้อสองผลิตตามประเทศอุตสาหกรรมก้าวหน้าทั้งหลายสามผลิตพืชผลที่มีความชำนาญมากที่สุดสี่ผลิตตาม ที่ผู้นำประเทศวางแผนให้ทำห้าหาความรู้ใส่ตัวผลิตพืชผลหลายชนิดกระจายความเสี่ยงคำตอบต้องเป็นข้อห้าค่ะหาความรู้และปลูกพืชผลหลายชนิดไม่เชิงเดี่ยวนะคะ ข้อเก้าข้อใดคือสาเหตุหลักที่มีการอัญเชิญหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติข้อหนึ่งเกิดการขาดดุลงบประมาณมหาศาลข้อสองรายได้ของคนในประเทศลดลงอย่างต่อเนื่องข้อสามสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ของประเทศค่อนข้างสูงข้อสี่ราคาอสังหาริมทรัพย์ตกต่ำจนทำให้มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศ ข้อห้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอย่างรุนแรงและมีภาวะการว่างงานจำนวนมากเมื่อกี้ครูบอกว่ามันเกิดจากวิกฤตเศรษฐกิจแล้วคนก็ไม่มีงานทำกลับมาทำงานที่บ้านฉะนั้นคำตอบเป็นข้อห้าค่ะ เอาละทีนี้ต่อไปนะคะเป็นเรื่องสหกรณ์ค่ะสหกรณ์นั้นเป็นการรวมกลุ่มที่บอกว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกันแต่อยู่ระดับที่สองใช่ไหมคะชุมชนพอเพียงเป็นการรวมกลุ่มคนที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันด้วยความสมัครใจค่ะสหกรณ์นะคะเป็นการรวมกลุ่มคนที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันด้วยความสมัครใจนะคะที่จะมาอยู่ด้วยกันนะคะทีนี้การรวมกลุ่มนี้เนี่ย นะคะมีขึ้นครั้งแรกสมัยไหนค่ะการรวมกลุ่มสหกรณ์เกิดขึ้นครั้งแรกหลังจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมในอังกฤษนะคะบุคคลแรกที่เริ่มก่อตั้งสหกรณ์ขึ้นมาก็คือนายโรเบิร์ตโอเว่นนะคะนำแนวคิดสหกรณ์มาใช้นะคะเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของการว่างงานนะคะเพราะฉะนั้นบุคคลนี้ได้สมญาว่าเป็นบิดาสหกรณ์โลกค่ะ นะคะแต่สหกรณ์ที่ประสบความสำเร็จครั้งแรกคือสหกรณ์รอชเดลนะคะเป็นสหกรณ์ของโรงงานทอผ้านะที่เมืองรอชเดลนะคะก็เลยได้ชื่อว่าสหกรณ์รอชเดลนะคะสหกรณ์นี้นะคะ อังกฤษเนี่ยนะคะได้ร่วมกัน สร้างขึ้นมาเนื่องจากว่า อุตสาหกรรมสำคัญของอังกฤษตอนนั้นคืออุตสาหกรรมทอผ้าค่ะ นะคะเป็นอุตสาหกรรมแรกที่เกิดขึ้นที่นี้สหกรณ์ต้นแบบของโลกและของไทยเป็นสหกรณ์ไรไฟเซนนะคะของนายฟรีดิก วินเฮมไรไฟเซนชาวเยอรมันนะคะมันเป็นอะไรคะมันเป็นสหกรณ์หาทุนค่ะก็คือหาเงินมาหาทุนมาให้สมาชิกกู้ยืมเงินนะคะอันนี้เป็นสหกรณ์ต้นแบบ นะคะของไทยด้วยแล้วก็ของโลกด้วยค่ะสหกรณ์แบบนี้นะคะทีนี้สหกรณ์ ของไทยค่ะบุคคลข้างหลังนี้นะคะคือบิดาแห่งสหกรณ์ของประเทศไทยนะคะบิดาสหกรณ์ไทยสหกรณ์ไทยเริ่มสมัยรัชกาลที่หกนะคะคือเป็นสหกรณ์กลุ่มไร้ไฟเส้นนั่นแหละตั้งขึ้นตั้งขึ้นเพื่ออะไรตั้งขึ้นเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของการกู้ยืมเงินของชาวนานะคะว่าจะเอาเงินที่ไหนมากู้ยืมเงินก็เลยตั้งสหกรณ์ขึ้นมาก่อนเพื่อนนะคะเอ่อเป็นสหกรณ์กลุ่ม สหกรณ์กู้ยืมเงินของชาวนานะคะก็คือสหกรณ์การเกษตรค่ะทีนี้บิดาสหกรณ์ไทยก็คือกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นะคะสหกรณ์แห่งแรกของไทยคือสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้นะคะ อ่ะทีนี้สหกรณ์ของไทยเนี่ยนะคะจะมีสหกรณ์อะไรบ้างคะ ประเภทสหกรณ์ไทยจะมีทั้งหมดเจ็ดประเภทค่ะประเภทแรกคือสหกรณ์การเกษตรค่ะสหกรณ์ประเภทนี้คือให้สมาชิกเนี่ยนะคะดำเนินกิจกรรมช่วยเหลือซึ่งกันและกันและก็แก้ไขความเดือดร้อนในเรื่องของการประกอบอาชีพก็คือเรื่องของการให้กู้ยืมเงินนะคะสหกรณ์ประมงค่ะสหกรณ์นี้ก็แก้ปัญหาและอุปสรรคของการประกอบอาชีพก็คือให้ความรู้เรื่องการประมงแล้วก็จัดหาอุปกรณ์ประมง จัดหาเงินให้กู้ยืมค่ะสหกรณ์นิคมค่ะสหกรณ์นี้ดำเนินการจัดสรรที่ดินทำกินให้กับประชากรนะคะให้กับประชาชนผู้ประกอบอาชีพด้านการเกษตรค่ะสหกรณ์ร้านค้าค่ะอันนี้จัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาที่ถูกนะคะสหกรณ์ออมทรัพย์อันนี้จะเป็นสหกรณ์สำหรับผู้มีรายได้ประจำให้ออมเงินไปตรงนี้และให้กู้ยืมเงินได้ค่ะสหกรณ์บริการนะคะจัดหาอุปกรณ์จำเป็นในการบริการจำหน่ายให้กับสมาชิกนะคะ ต่อไปสหกรณ์เครดิตยูเนียนอันนี้เป็นสหกรณ์ของประชากรทุกอาชีพนะคะนำเงินมาสะสมลงทุนนะคะจะเป็น บุคคลที่มีภูมิลำเนาอยู่ในบริเวณนี้นะคะนำเงินมารวมกันแล้วก็บริหารจัดการให้กู้ยืมเงินนะคะใช้หลักการประชาธิปไตยแล้วก็บริการสังคมเพราะฉะนั้นสหกรณ์ของไทยจึงมีเจ็ดประเภทค่ะมีเจ็ดประเภทนะคะทีนี้หลักการสหกรณ์มีอะไรบ้างหลักการสหกรณ์มีอยู่เจ็ดหลักการค่ะหลักการที่หนึ่งคือรับสมาชิกแบบสมัครใจค่ะ หลักการที่สองคือประชาธิปไตยหนึ่งคนหนึ่งเสียงค่ะ หลักการที่สามคือจ่ายเงินปันผล นะคะและดอกเบี้ยตามหุ้น นะคะหุ้นเราเอาเข้าไปเท่าไหร่นะคะก็ได้เงินปันผลตามนั้นค่ะปกครองตนเองอย่างอิสระนะคะศึกษาอบฝึกอบรมและข่าวสารต่างๆก็คือสหกรณ์จะจัดการฝึกอบรมให้กับสมาชิกนะคะ ความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆและระหว่างสหกรณ์ด้วยกันและก็เอื้ออาทรต่อชุมชนนะคะชุมชนมีปัญหาสหกรณ์ต้องนำเงินออกมาช่วยเหลือนะคะนี่คือหลักการสหกรณ์ทั้งเจ็ดหลักการค่ะทีนี้เรียนดูข้อสอบค่ะ อุดมการณ์สหกรณ์คือแนวคิดที่จะให้สังคมอยู่ดีกินดีด้วยวิธีใด ข้อหนึ่งวางแผนการผลิตให้สมาชิกอย่างชัดเจนสองช่วยตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันสามผสมผสานระหว่างลัทธินายทุนกับสังคมนิยมสี่ คนให้มารวมกันเพื่อรัฐจะได้ช่วยเหลือเต็มที่ห้าให้คนขยันประหยัดพัฒนาตนหนีพ้นอบายมุขคำตอบคือข้ออะไรคะสองค่ะช่วยเหลือตนเองช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ข้อสิบเอ็ดค่ะการจัดสรรที่ดินทำกินให้กับสมาชิกเป็น ที่เป็นเกษตรกรเป็นบทบาทสำคัญของสหกรณ์ใดก็คือสหกรณ์นิคมค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับหน้าที่สหกรณ์ หนึ่ง สหกรณ์ออมทรัพย์มีหน้าที่ให้สินเชื่อแก่เกษตรกร ออมทรัพย์นี่มันเป็นของตามอาชีพนะคะ ไม่ได้เน้นแต่เกษตรกรนะ ต้องเป็นสหกรณ์การเกษตรนะคะ ต่อไปสหกรณ์นิคมมีที่จัดสรรที่ดินทำกินให้แก่ผู้ประกอบอาชีพเกษตร เอ่อ ประกอบอาชีพการเกษตร อันนี้ก็ถูกนะคะ ข้อสาม สหกรณ์ร้านค้ามีที่จำหน่าย เป็นตัวแทนจำหน่ายและทำการตลาดให้แก่ผลิตภัณฑ์ของชุมชน สหกรณ์ร้านค้าเขาก็จะนำสินค้าตามที่ต่างๆมาขายให้กับสมาชิกในราคาที่ถูกนะคะ สี่ สหกรณ์บริการมีที่ให้บริการด้านการติดต่อประสานงานด้านการจำหน่ายผลิตภัณฑ์แก่สมาชิก นะคะ อันนี้ก็ถูกเหมือนกัน เนื่องจากว่าสหกรณ์บริการคือแล้วแต่อาชีพของเขาว่าบริการด้านไหน อย่างเช่นสหกรณ์แท็กซี่อย่างเนี้ยเขาก็ให้บริการด้านการติดต่อประสานงาน แล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้กับกลุ่มสมาชิกของเขา ห้า สหกรณ์ สหกรณ์ประมงทำหน้าที่ให้ความรู้และการส่งเสริมอาชีพประมงและจัดการข้อพิพาทระหว่างสมาชิกก็คือสหกรณ์ประมงเขาก็จะดูแลเกี่ยวกับแก้ปัญหาอุปสรรคในการประกอบอาชีพ แล้วก็จัดหาพวกอุปกรณ์ต่างๆให้นะคะ ทีนี้คำตอบที่ถูกต้องเกี่ยวกับหน้าที่ของสหกรณ์นะคะ น่าจะมีทั้งข้อสองและข้อห้าค่ะ เอ้ย ข้อสองและข้อสี่ลูก ข้อสองและข้อสี่นะคะ อ่า ข้อสองและข้อสี่นะคะ อ่า โอเคค่ะ เนื้อหาเศรษฐศาสตร์เราจะยุติกันเพียงเท่านี้นะคะ เราจะเจอกันใน อี พี สิบห้า จะเป็นเนื้อหาของสาระหน้าที่พลเมืองค่ะ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครูด้วยค่ะ